Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่รอเล่นเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับบนมือถือ Android นะครับวิธีการนี้ใช้ได้เฉพาะบน Android นะคุณดูนะวิธีการก็ง่ายๆนะครับให้เข้าลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปผมมาเลย มันจะเป็นเว็บ APK Pure นะท่านผู้ชมนะเป็นการลงแบบนอก store นะครับจากนั้นนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้กดตรงตัวสีเขียวๆนะคำว่าดาวน์โหลด APK นะท่านผู้ชมนะเห็นไหมสีเขียวๆเลยกดติ๊กเข้าไปได้เลยฟึบมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับไม่เป็นไรกดกากบาทออกไปนะฮะแล้วก็รอมันสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะฮะมันจะขึ้นมาคำว่าติดตั้ง APK Pure ไม่ต้องไปติดตั้งนะครับคนดูนะ เลื่อนลงมาได้เลยนะครับ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลด XAPK อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ เห็นไหมกดคำว่าดาวน์โหลด XAPK ตรงนี้ฟึบนะฮะปึ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับกำลังดาวน์โหลดนะครับ กดดูรายละเอียดไฟล์ได้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับ รอให้มันโหลดจนเสร็จก่อนนะท่านผู้ชม นี่มันประมาณ 1.7 กิกนะคนดูนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับเราก็กดติ๊กชื่อ Call of Duty Warzone ได้เลยนะครับ เพื่อติดตั้งนะ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผ่านเจ้าตัวแอป APK Combo นะ ใครยังไม่ได้ลงแอป APK Combo นะครับ ไปลงมาก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะ ก็ไปที่ Google แล้วก็โหลดแล้วก็พิมพ์คำว่า X APK Combo นะท่านผู้ชมนะ หรือว่า X APK ก็ได้เพื่อที่จะลงแอปมันให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ เมื่อลงแล้วนะครับก็กลับมาที่หน้าต่างเดิมแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กด yes ได้เลยนะฮะ แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ มันกำลังทำการลงนะครับ ลงเกม Call of Duty นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้เราทำการติดตั้งนะเรากดคำว่าติดตั้งได้เลย แล้วก็รอมันสักครู่อีก นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้คือติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ กดคำว่า Open ได้เลยนะฮะ มันก็จะเข้าหน้าต่างเกมไทม์มาแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปที่Google Play Store นะครับ กดขึ้นมา แล้วก็ไปค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า Gear Up VPN นะ Gear Up Booster อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะกดเข้าไปได้เลยนะครับบรรทัดแรกนะเรากดติดตั้งได้เลยนะครับ ตัวนี้ไว้ใช้ในการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ในการ ย้ายนะครับท่านผู้ชมนะย้าย VPN นะครับให้เราสามารถไปเล่นเซิร์ฟนอกได้แบบง่ายๆนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า Call of Duty มันเซิร์ฟมันอยู่ ออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีการนี้นะครับ มันจะง่ายกว่าครับจากนั้นเราก็กดเปิดได้เลยนะครับ เปิดขึ้นมาฟึบมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ กดคำว่าข้ามได้เลยนะ แล้วกดagree ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะจากนั้นนะครับมันจะขึ้นเกมมาแบบนี้เลยนะครับ เราก็ไปเลือก boost ที่เจ้าตัว Call of Duty Warzone Mobile นะครับกด boost ได้เลยนะฮะ กด boost ตรงนี้ฟึบ แล้วก็เลือกนะครับ มันจะมีเซิร์ฟลาตินอเมริกาออสเตรเลียยุโรปแนะนำให้เลือกออสเตรเลียนะคนดูนะจากนั้นก็กดชมโฆษณามันนะครับ เพราะว่ามันถึงจะใช้งานได้นะคนดูนะกดไปที่คำว่าชมคลิปโฆษณาเลยนะครับ นี่จากนั้นมันก็จะ boost VPN นะครับ ขึ้นมาแล้วกดคำว่าตกลงได้เลยนะครับมันจะขอใช้นะท่านผู้ชมนะ ย่าแล้วก็รอมัน boost ขึ้น100นะครับแล้วมันก็จะเปิดเกมอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้ามันไม่เปิดเกมเราก็กดเปิดเกมอีกรอบหนึ่งนะฮะคนดูฟึบนี่เห็นไหมเขาเข้าเกมมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะจากนั้นเราก็ กดติ๊กถูกให้หมดเลยนะครับ กดติ๊กถูกให้หมดเลยแล้วกด continue very good bro เอ๊บอย มาว่ามาว่าคนดู โอเคนะครับ จากนั้นเรากด got it ได้เลยนะฮะ แล้วกด Play ได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากใช้รหัสนะคนดูนะ ผมก็จะตั้งชื่อของผมไปนะครับ โอเค แล้วก็ create ไปได้เลยนะ ทีนี้มันจะเข้าเกมได้แล้วนะครับ นี่มาแล้วนะครับ คนดูนะ ยังรอยังตรึง เอาว่า เอาว่า รอมาสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะเข้าเกมเล่นได้เลย เย้อันนี้เราก็เลือกอันซ้ายนะครับ not ready นะทุกชมนะ แล้วก็เข้าไปเล่นกันนะฮะ very good เอา notch mat นะครับ notch mat เลยแล้วกัน ทีนี้รอแป๊บนึงนะครับ มันจะทำการ optimize นะครับ เห็นไหมด้านบนนะครับ มันจะเขียนคำว่าfinalizing นะครับ install นะครับ ตรงนี้รอสักแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ ปล่อยมันไว้ให้มันเต็ม 100%ก่อนนะ ค่อยเล่นนะครับ นี่คนดูนะครับ มันก็จะมาแล้วนะ คนดู อันนี้เราหลังจากที่เราoptimize ไปเสร็จแล้วนะครับ 100%ปุ๊บมันก็จะเล่นได้ปกติเลยนะ ผมแนะนำนะครับให้ใช้เจ้าตัว Gear Up Booster นะครับ ก่อนเข้าเกมทุกครั้งนะ มันจะได้เล่นได้นะครับท่านผู้ชมหลายคนบอกพี่มันไม่ใช้มันเข้าเล่นได้ไหมไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้สำหรับแบบเล่นเซิร์ฟนอกมันต้องใช้นะครับ อันนี้ก็รอมันแป๊บหนึ่งเนาะ มาว่ามาว่าเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะนี่อู้หูเล่นได้ชิวๆคนดูเชดยังตรึงคนดูดูเถอะใครบอกว่าไม่ลื่นนะครับท่านผู้ชมนะนี่ผม Snapdragon 680 เล่นได้นะครับคนดูนะเย้ฮูไหนเลือกปืนก่อนดิโอเค เก็บปืนมาครับนี่เห็นไหมลื่นแล้วนะเดี๋ยวนี้ Android ถือว่าลื่นอยู่นะครับ ไปเราไปเก็บของนะครับ pick up ของก่อนละกันเย้นี่ครับ มันจะสอนเราเล่นนะคุณดูนะ ยิงเลยเด้นี่เด้นี่เด้เป็นไงล่ะตัวเย่ฮะคนดูนะครับโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวิธีการลงนะครับเจ้าตัว Call of Duty Warzone Mobile นะครับใครๆก็ทำได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้บิ๊กโคกับตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า